คลิปนี้มีชื่อว่า Roxie Offlane กับ Veres สายบวกนะ เริ่มเกมมาเราก็เข้าเลนที่เลน Dark Slayer นะ แล้วเราก็พบเจอกับเวเลสของฝ่ายตรงข้ามที่พยายามเข้ามาเวท buff ของเรา จังหวะนี้ทีมเรากำลังตี Dark Slayer และเวเลสก็เข้ามาเพื่อที่จะป่วน และก็แย่ง Dark ของเรา เราก็เลยพากันบวก แล้วทีมเราก็ได้ไปหนึ่ง kill ในเวลาต่อมาที่เลนมังกรก็เป็นเวเลสเจ้าเดิมอีกแล้วที่เข้ามาป่วนพวกเรา พวกเราก็เลยจัดให้ก็คือบวกกันนัวเนียมากเลยนะ แล้วเพนเขาก็เข้ามาช่วยเวเลสบวกใน fight นี้นะ แล้วเราก็ตุยไปเพราะว่าเพนฆ่าเรา หลังจาก fight นี้เกมก็ดำเนินไปตามปกตินะ ก็คือเราก็บวกกันนัวเนียเลยยกพวกตีกันเลยทีเนี้ยปลาหมึกก็แปลงร่างตัวโตมาก เราก็พยายามจะตีตีลากลากนะ เพื่อนก็มาช่วยตีด้วยทีเนี้ยจังหวะนี้ปลาหมึกก็หายไปเลย ก็โดนส่งกลับบ้านไปทางลัดเลย ตัดภาพมาที่จังหวะไดป้อมนะอลีก็ใส่โล่ให้พวกเราพวกเราก็ตีได้หนึ่งป้อม แถมตอนนี้ทีมเราก็มี Dark Slayer มาด้วย เราก็เลยไดป้อมต่อไป แล้วเวเลสายบวกเจ้าเดิมก็พุ่ง ulti มาหาเราทีนี้เราก็ลากแล้วให้เพื่อนตี ก็เป็นการส่งเวเลสกลับบ้านไปอีกคน แล้วไวโอของเราก็ยิงป้อมแตกไป จังหวะนี้ทีมเราก็พยายามที่จะดันป้อมต่อ แต่ก็เจอปลาหมึกแปลงร่างตัวโตมากันป้อมเขาไว้ พวกเราก็ยิงกันปิ้ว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 แต่ปลาหมึกก็ไม่ตาย ทีมเราก็เลยตัดสินใจโยกมาดันเลนบนแทนนะ ก็ได้ป้อมบนไปอีกหนึ่งป้อม แล้วก็เกิดการปะทะกันอีกแล้วนะ ตามท้องเรื่อง แล้วปลาหมึกก็ขยันแปลงร่างจริงๆ พวกเราก็ต้องมาลุมตีเพื่อให้ปลาหมึกตุยไป แต่ว่าปลาหมึกก็ไม่ยอมตุยไปนะ และจังหวะนี้พวกเราก็เหลือน้อยกว่าเขา เราก็เลยต้องล่าถอยมาตั้งหลักก่อน แล้วโอกาสดันบ้านก็ตกเป็นของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะ เรามาพร้อมกับ Dark Slayer แล้วก็ปะทะกันที่หน้าป้อมของบ้านศัตรู แล้วจาก fight นี้ พวกเราก็มีพวกเยอะกว่าทีนี้เราก็มาทำเลนนะ เพื่อที่จะเอา creep ขึ้นหลาย ๆ ทาง แล้ว creep เลนบนก็เดินใกล้ถึงบ้านเขาแล้วด้วย ตอนนี้เรามีคนเยอะกว่านะ แต่ทีมเขาก็ทยอยเกิดมา ทุกคนก็ช่วยกันกันป้อมสุดชีวิตนะ แต่พวกเราก็ไม่ยอมลดละก็บวกกันเข้าไป เรียกว่าพอปะทะกันก็นัวกันทุก fight เลยนะ จังหวะนี้เวเลสสายบวกเจ้าเดิมก็ออกมาชึบหนึ่ง แต่ก็โดนเพื่อนร่วมทีมเราเก็บไป แล้วโอกาสจบบ้านก็มาถึงพวกเราก็ช่วยกันยิงยิงแล้วป้อมก็แตก ในที่สุดพวกเราก็ชนะ งานนี้ไม่รู้ว่าเวเลสสายบวกจะนั่งร้องไห้หรือเปล่านะ ก็เขาสายบวกสุดจริงๆอะ